สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ และวันนี้ผมยังอยู่กับควันหลงของทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกับทีมตัวแทนจากวีลีกของเวียดนามฮองอันยาลายที่เสมอกับชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ด้วยสกอร์1-1 ภายหลังจากนัดแรกที่ชุนบุคฮุนไดเอาชนะนาทีบาปนาทีที่ 90+3 ทำแฟนฮองอันยาลายนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวแต่แมตช์2นี่สิครับผมหลังจากที่ชุนบุคฮุนไดขึ้นนำไปก่อน1-0แต่หลังจากนั้นลูกทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ไม่ทำให้แฟนฟุตบอลฮองอันยาลายและแฟนฟุตบอลเวียดนามผิดหวังครับเหงียนวานตวนซัดลูกนั้นเข้าไปเต็มๆครับตีเสมอ1-1กลายเป็นว่าทีมที่นอนไม่หลับสลับกันครับกลับกลายเป็นแฟนฟุตบอลจากเกาหลีใต้แฟนฟุตบอลจากประเทศเดียวกับเฮดโค้ชของเวียดนามครับปาร์คฮังซอที่2ประเทศนี้เขาเชียร์กันออกหน้าออกตาแต่ครั้งนี้คอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเกาหลีไม่ใช่อย่างนั้นสิครับมันระอุเหลือเกินผมอ่านบางคอมเมนต์นี้ถึงกับสะดุ้งกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเกาหลีใต้แบบระอุระอุภายหลังที่เสมอทีมจากเวียดนามฮองอันยาลาย1-1ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกบอกว่าโค้ชคนนี้ไร้ความสามารถดังนั้นผู้เล่นจึงเพิกเฉยฟุตบอลแนวรุกจนถึงตอนนี้ผู้เล่นได้อดทนและทำประโยชน์เพื่อความสุขของแฟนๆของเขายอมรับเถอะถึงความไร้ความสามารถของคุณลาออกอย่างรวดเร็วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประสิทธิภาพของเกมที่เปิดอย่างต่อเนื่องมันยอดเยี่ยมมากมันยากนะแต่จุนบุคฮุนไดก็ทำได้นะฉันภูมิใจในตัวเธอฉันขอปรบมือให้คุณสำหรับการเล่นที่ไม่เปลี่ยนแปลงของคุณอันนี้ประชดหรือเปล่าครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผ่านมาปีครึ่งแล้วฟุตบอลแนวรุกร้อนแรง คุณจะดีขึ้นไหมคำพูดชัดเจนจริงๆโค้ชของเราเป็นคนเล่นฟุตบอลเหมือน FM จริงๆดีที่สุดถ้าพี่มีสามัญสำนึกรู้ว่าตัวเองไม่มีความสามารถจะออกไปหรือจะรอให้จุนบุคฮุนไดของเราแพ้เหมือนกระสอบทรายแม้กระทั่งกับทีมเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการทดสอบในวันนี้การบูรณาการพยายามดูบอลครึ่งหลังจอห์นฉันง่วงมากฉันไปนอนแล้วมูลค่าของเกรดนักเตะของพวกเขามีประสิทธิภาพดังกล่าวมีค่าเท่ากับเกรดนักเตะของพวกเขาหรือไม่คิมซังซิกอย่ามาเกาหลีใต้อีกเวียดนามอยู่ที่นั่นให้เขาสร้างโรงแรมด้วยเงินที่เขาเก็บไว้ได้จนถึงตอนนี้ในนครโฮจิมินห์นั่งรถตุกๆหรือแท็กซี่เพียงแค่คุณออกจากจุนบุคฮุนได คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูเหมือนว่าพวกเขาไม่มีแรงจูงใจที่จะชนะ การจ่ายบอลถูกสกัดกั้นบอลเสียไปในทันที และพวกเขาก็ไม่สามารถแม้กระทั่งแย่งชิงกลับมา และหลังจากนั้นหลังจากที่ทำประตูได้ในครึ่งแรก ฉันนอนไม่หลับเลย มันน่ารำคาญมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันคิดว่ามันคือแมตช์นัดกระชับมิตรซะอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ยอดเยี่ยมชุนบุก ปีที่แล้วทีมนี้ชนะได้ยังไงเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันไม่อยากดูข่าวร้ายอีกต่อไป สิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือเปลี่ยนโค้ชไม่จำเป็นต้องเครียดที่นี่ เจอกันอีกครั้งฤดูใบไม้ร่วงค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันน่าตื่นเต้นมากที่ได้เห็นการแข่งขันของชุนบุคฮุนได คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคิมคยอนกึงในวันนั้นฉันก็สัมผัสได้ และมันก็น่าตื่นเต้นมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เสร็จแล้วส่งอาจารย์เขาไปยุโรปนะคิมซังซิกทำไมพูดกับโค้ชอย่างนั้นนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้ฉันทำได้แค่ถอนหายใจ การจ่ายบอลก็ดี นักเตะเวียดนามก็ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันเป็นแมตช์ที่น่าผิดหวัง แต่คุณทำได้ดีมาก ฉันตั้งตารอชุนบุคฮุนไดที่ดีกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทีมชาติดูตัวเล็กลงเมื่อเจอกับเวียดนาม <laughs> ปัญหาทางกายภาพ สามัญสำนึกที่ใช้เฉพาะผู้เล่นจากจุนบุคฮุนได ซึ่งมีชื่อเสียง และมันเป็นแบบนี้เพราะพวกเขาเล่น rotation ออกไปเถอะได้โปรด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำทีมได้ห่วยแตกจัง หรือคุณจงใจไม่ชนะเพราะจำนวนเงินเดิมพันสูงเกินไป ยิงได้1ประตูก็พอใจแล้วก็เล่นแค่ป้องกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าจะชนะไปเชียร์ชุนบุคฮุนไดกัน ไม่น่าจะทันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหลานชายเข้มแข็งไว้นะชุนบุคฮุนได คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแบ็กยุนโฮเราต้องการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นฉันจึงตระหนักถึงความสำคัญของหัวหน้าทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถ ต่อมาบอกว่าสมควรโดนไล่ออกจริงๆ ถ้ามัวแต่เล่นช้าๆ เราจะเจอแบบนี้ไปจนจบฤดูกาล พิจารณากรณีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โดนปฏิบัติเหมือนเป็นตำนานและลงไปแล้ว ฉันหวังว่าโค้ชจะประเมินสถานการณ์เป็น คอมเมนต์ต่อบอกว่ากลุ่มนักต้มตุ๋นที่บริหารทีมนี้เป็นกลุ่มผู้บริหารระดับสูง และผู้เล่นต้องการเงิน บริษัทอย่างฮุนไดที่โด่งดังไปทั่วโลก ไม่รู้ว่ากลุ่มผู้เล่นและผู้บริหารสโมสรงี่เง่าโง่เขลาสนับสนุนสโมสรให้โกงในกีฬาได้อย่างไร คอมเมนต์ตามบอกว่ามาหยุดโค้ชกันเถอะ ขอโค้ชคนอื่นๆ ได้โปรดอย่าตั้งถิ่นฐานกับฟุตบอลจริงๆ ถ้าคุณสร้างแผนและวางมันไว้ที่นั่งของผู้เล่น มันไม่แปลกหรอกที่เวียดนามจะชนะในวันนี้ หากคุณกำลังมองอยู่ หยุดที่นี่ ถ้าคุณรักชุนบุคฮุนไดโปรดหยุดสักครู่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักกีฬาบอกว่ามันคือการควบคุมแต่มันเป็นเกมที่น่าเบื่อมากยิง1ประตูแล้วหยุดมันฉันหวังว่าพวกเขาจะวิ่งได้มากเท่าที่ฉันจ่ายค่าตั๋วมาแต่มันเป็นเกมที่น่าเศร้าของวันนี้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแกล้งวิ่งเพราะผูกเนคไทคนดูจะหลับเอาคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันเป็นเสื้อยืดที่ฉันไม่อยากเอาชนะหมายถึงทีมตัวแทนจากเวียดนามใช่ไหมครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ <laughs> ฮ่าฮ่ายิงได้1ประตูให้ส่งไปส่งมาและส่งกลับกลยุทธ์ของผู้จัดการของโค้ชเนี่ยมันคืออะไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเฮ้ไอพวกบ้าพวกนายเป็นมือโปรหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจำนวนช็อตในการยิงประตู 16-6 เขาเหล่านี้กำลังทำอะไรกันอยู่คุณทำให้ทีมกลายเป็นทีมขยะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันจะเลิกยุ่งกับทีมต่อมาบอกว่าวันนี้ทั้งสองทีมเล่นได้ดียินดีด้วยกับฮองอันห์ ยาลายมี1แต้มจากชุนบุค ฮุนได คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฝูงชนที่ถูกครอบงำทีมนี้คือผู้เล่นต้องการเงินคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าว้าวแท็กติกของโค้ชคิมซังซิกน่าขยะแขยงคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันน่าเบื่อจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้จริงๆก็พูดได้นะผมไม่มีแรงไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าไม่ใช่ซุนมินมูนเขาอาจจะไม่ได้ประตูเริ่มมีการโทษผู้เล่นแล้วหรือครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าว้าวเจ๋งเลยคุณทำได้ยังไง อันนี้ประชดใช่ไหมครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่คือคะแนนที่คาดหวังเป้าหมายที่คาดหวังคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจำนวนช็อตคือ16ถึง9จุดๆๆ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผมเป็นน้องใหม่และเห็นชื่อนี้บ่อยมากในทีมชาติแต่ผมเดาว่าผู้อำนวยการของเขาผอ.เขาเป็นไอ้จุดๆๆผมขอไม่อ่านนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เวียดนามและไทยกับการพัฒนาฟุตบอลในครั้งนี้มันทำให้ฉันรู้สึกกลัวและคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกวันนี้สนุกมากชุนบุค ฮุนไดเล่นในลีกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในลีกไหนประเทศไหนเนี่ยโอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเกาหลีใต้และแฟนฟุตบอลจากชุนบุค ฮุนไดหลังจากที่ทำได้เพียงเสมอกับทีมฮองอันห์ ยาลายทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองไปด้วยผลสกอร์1-1ต้องเรียกว่าดุเดือดจริงๆครับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเกาหลีใต้และทุกท่านครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกับสโมสรฟุตบอลของไทยตัวแทนจากประเทศไทยครับผมสโมสรฟุตบอล BG ปทุมยูไนเต็ดและสโมสรฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดครับขอเสียงเชียร์กันหน่อยครับสโมสรฟุตบอลของไทยสู้ๆวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ